นะครับ
ขุด
ขุดบักขี้เบ้าครับทุกคน
มาคิดว่าครับ
นี่นี่กำลังจะโจกมาแล้วครับ ฮันนอนี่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 ทุกคนพอนี่ นี่นี่ของว่าบักขี้เบ้านะครับก็แล้วก็ เอ๊ะมันมีเสียงเห็นไหม
น่าจะเป็นด้วงแล้วก็ดู
เออเป็นเป็นนี้ละเป็นด้วงไม่ใช่
เป็นด้วง ด้วงละ เป็นเงาะ
เงาะ เป็นเงาะนะครับเป็นตัว ป้องไปไหมเป็นด้วงว่าเป็นด้วงไม่ใช่ด้วง ป้องแม่เงาะ เงาะน่ะแต่แม่เปิ้ลของว่า ตัวข้าวดักแด้อ่าข้าวดักแด้นะครับนี่ นี่เขาว่า บักขี้เบ้านะครับ
โอ้
จ้วงกับปะ
มาแล้วครับ
ตัวมันน้อยว่ะ
มาแล้วครับเนี่ย
นี่
นี่จบดูนะฮัน เอ๊ะทำไมแฮะเนี่ยเนี่ย
มันจอหัว
เนา
ดูที่เจาะนะ
เนาะ
ะ
ครับ
เนาะ
อันนี้เป็นด้วงอ่ะ
เนี่ยมันเป็นเงาะเป็นอันนี้เลย
งอกหมดเลยกะ
ไปเงาะหมดเลย
อืมนี่เนาะก็ นี่นะครับทุกคน นี่นี่นี่ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับนี่นะ นี่จะเอาไปยำดิบเพิ่งบอกครับ
โอ้ยล่ามาแยกเลย
ยำยำดิบอะ ยำดิบอะ
แค่นั้นนะ